คนอื่นที่ channeling ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีคนหนึ่งก็คือพี่กบเขาจะเป็นคนที่เวลาเรามีงานเราจะเจอกันคนอยู่สารคามนี่แหละค่ะแต่ว่าช่วงมันจะเจอกันไม่บ่อย นานๆจะเจอกันโดยงานที่เป็นงานใหญ่จริงๆอะไรประมาณ ก็เมื่อวานก็ได้ เขาก็ลงมาถ่ายทอดวิชาการถอดอิมแพลนท์ให้ แต่จริงๆมันไม่เรียกว่าการถอดอิมแพลนท์นะพี่เล็กมันมากกว่านั้น
อืม อืมอืมอืม ค่ะค่ะเป็นยังไง
คือการถอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขามาสอนเลยแล้วก็เขาบอกว่าเราจะเอาคนของเรากลับบ้าน
ว้าว
คือเอาคนของตัวเราขึ้นมิติที่ห้าให้เร็วที่สุด คือมันจะมีอันนี้เล่าก่อนที่จะ
เล่าได้เลยเล่าได้เลยจ้ะจ้ะ
มีคนไมค์เลยเนาะ ด้วย ตัวตนเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใคร เรามาจากที่ไหนแล้วเมื่อวานนี้ก็คือ เรารู้แล้วว่าเรามาจากที่ที่หนึ่งซึ่งเราต้องมาทำงานตรงนี้และเราต้องเอาคนของเรากลับก่อน มันจะมีในโลกนี้ มีที่ปะปนด้วยคือต่างมิติเขาขึ้นมาจาก Inner Earth และเขาอยู่สหรัฐอเมริกาเยอะ
อืม
อยู่ที่นั่นปะปนอยู่ที่นั่นแล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นคนแล้วก็ แต่งงานกับคน ก็กลายเป็นว่ามีมนุษย์ต่างสายพันธุ์ อันนี้คือที่ได้มาเมื่อวานนะคะ
อืม
แล้วก็ ทีเนี้ย เขาบอกว่า เราที่ คือเผ่าต่างมิติของดาวเนี้ย มา โลกนี้นะ มนุษย์อ่ะเขาเรียกว่าเป็นของโสมมเขาใช้คำพูดนี้นะ
ค่ะค่ะ
คือคำว่าของโสมมหมายถึงว่า ถ้าอ้อนแปลก็คือไม่อ้อนก็บอกเขาว่าคำนี้ไม่ใช้เราจะไม่ใช้แต่เราจะใช้คำที่เหมาะสมขึ้น เหมือนกับว่าโลกนี้นะพอมาเนี่ยเราอยู่ในครรภ์มารดาเขาบอกว่ามนุษย์จริงๆอ่ะถูกโปรแกรมจิตไว้แล้วโดยเหมือนอนุนาคีนี่แหละถ้าเข้าใจไม่ผิดนะแต่เขาไม่ได้พูดว่าอนุนาคีหรืออะไร เขาบอกว่าถูกโปรแกรมไว้แล้ว พออยู่ในครรภ์เนี่ยในครรภ์ในตัวมนุษย์เองที่เป็นตัวมนุษย์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นมิติสามอะค่ะให้พูดว่าเป็นมิติสามเนาะเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้ทุกคนก็จะกลับเข้ามาที่ดวงที่โลกเนี้ยเพื่อมาเรียนรู้สิ่งนี้ใช่ไหมคะเรียนรู้ ความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยาบนโลกนี้มีครบหมด ทีเนี้ยพอเรามาปุ๊บเนี่ย เมื่อวานเนี้ยเขาบีบคอมากเลยเนี่ยเขาที่พูด พอดีเสวนาพูดไม่ได้ แล้วก็บีบคออยู่ตลอดเลย คือแล้วทีเนี้ย เรามาตรงเนี้ยพอเราลงมาปุ๊บเนี่ย เราจะถูก เหมือนปลอกคออะค่ะถูกกำหนดไว้เลยอยู่ในครรภ์เลยพอมาจุติในครรภ์เราลงตอนที่เราไม่ลงมา เรามาเกิดในครรภ์มาอยู่ในครรภ์เนี้ยเราบริสุทธิ์มากอยู่ในมิติที่5 6 7 8 9ดาวดวงนี้คือดาวมิติ9แล้วก็เขาบอกว่าพอมาเนี่ยก็คืออยากมาเรียนรู้ เหมือนอยากจะมาช่วยมนุษย์ ทีเนี้ย พอมาอยู่ในครรภ์พอคลอดออกมา เขาโปรแกรมเลยว่าต้องมีความโกรธต้องมีความโลภต้องมีความหลงต้องมีความเอาชนะแก่งแย่งชิงดี ถ้าไม่งั้นอยู่ไม่ได้เพราะ ความบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์จะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ ต้องเป็นแบบนั้นก่อนความบริสุทธิ์จะอยู่ในครรภ์มารดาไม่ได้ ถ้าเป็นจิตที่บริสุทธิ์เพราะจิตที่บริสุทธิ์อยู่ไม่ได้ถ้าเขาไม่ถูกโปรแกรมจะแท้งเลย ทีนี้ก็เลยมา คนของดาวนั้นน่ะมา แล้วพอมาเนี่ย มาแล้วมันกลับ มันโดนแบบครอบไว้อะค่ะโดนครอบไว้ ก็เลยต้อง เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยต้องมาเพื่อที่จะเอาคนของเขากลับก่อน คนของเขากลับก่อนและเราจะต้องถอด ปลอกคอให้คนของเรา เราจะต้องถอดปลอกคอให้คนของเราอันดับแรกก่อน มันก็เลยถามว่าแล้วสิ่งที่อ้อนทำในสมาธิควอนตัมใช่หรือไม่ใช่แต่มันช้าเราถึงต้องมาหาท่าน และสอนวิธีให้ท่านถอด ปลอกคอนั้น นั่นน่ะ ก็เลยคือทุกคนที่จะเข้าสมาธิเข้าคอร์สควอนตัม จะต้องเรียนที่คลาสหนึ่งก่อน ให้เข้าถึงตรงนั้นและให้รู้จักแท่งคริสตัล ให้รู้จักตัวคริสตัลจริงๆ เขาพูดว่าแกนใจกลางจักรวาล คือแท่งคริสตัล ที่เมื่อเช้าที่ส่งลงเข้าห้องควอนตัม ตรงนั้นเป็นทางที่จะถอดอิมแพลนต์และถอดด้วยตัวเอง คือจะสอนและวันที่จะทำให้และไม่ได้ไปที่ดาวใด เพราะอุปกรณ์ที่จะถอดอิมแพลนต์นั้น ที่จะถอด ปลอกคอนั้นอยู่ในตัวเราคือการเหมือนกันเหมือนกับกัน มันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เราตื่น เพื่อเข้าสู่มิติห้าได้เร็วที่สุด นะคะ 15 นาฬิกาพอดีฟังนิทานจบแล้ว
ทีนี้เล็กขออนุญาตต่อจากครูอ้อนนิดนึงถ้าเผื่อว่าทีมงานของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ยคนที่อยู่ในห้องนี้ตอนเนี้ยสนใจอยากจะเข้าห้องสมาธิควอนตัมซึ่งเล็กก็ไม่รู้ล่ะว่าในห้องเนี้ยมีใครยังไม่ได้เรียนคลาสหนึ่งบ้างแต่ว่าเขาอยากเข้าไปเรียนรู้วิธีถอดอิมแพลนท์ด้วยตัวเองเนี่ยเขาสามารถเข้าได้ไหมคะครูอ้อน ในห้องนี้ตอนนี้มีหลายคน
ขอไปที่คลาสหนึ่งก่อน
ต้องผ่านคลาสหนึ่งก่อน
ขอไปที่คลาสหนึ่งก่อนใช่ต้องผ่านโดยกระบวนการก่อนต้องเรียนรู้เข้าใจก่อนว่าการทรงอารมณ์อยู่ที่การกลับสู่ภายในเป็นยังไงโดยขั้นต้นก่อน
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆในห้องนี้ที่ผ่านคลาสหนึ่งแล้วใครสนใจจะเข้าห้องสมาธิควอนตัมนะคะวันจันทร์นี้ครูอ้อนจะสอนวิธีการถอดอิมแพลนท์ด้วยตัวเองนะก็ให้รีบติดต่อครูอ้อนเพื่อเข้าห้องควอนตัมนะมีหลายคนยังไม่ได้เข้าและถ้าสนใจก็รีบบอกเลยค่ะวันจันทร์นี้แล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเล็กจะเผยแพร่คลิปเสียงนี้ที่ครูอ้อนพูดซึ่งเล็กอัดไว้แล้วล่ะ ให้กับ เพื่อนๆในห้องได้ทราบต่อไปนะว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะ ในเรื่องของการเรียนรู้การถอดอิมแพลนท์ด้วยตัวเองตอนนี้ ค่ะค่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตัดเข้าสู่รายการเลยนะคะ
ค่ะ